โค้ชด่วนเปิดใจสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกก่อนรับมือตุรกีศึกเนชั่น ลีก เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางกลับมาจากมาจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศตุรกี ซึ่งเดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วยเที่ยวบิน ที เค ศูนย์หกแปด โดยมีบรรดาแฟนคลับมารอรับจำนวนมาก โดยนายดนัยศรีวัชรเมธากุลหรือโค้ชด่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยว่าส่วนตัวพอใจที่ทีมเข้ารอบการแข่งขัน แปด ทีมสุดท้ายหลังจากนี้ต้องกลับมาเซตทีมใหม่และฟื้นฟูร่างกายเนื่องจากนักกีฬามีความเหนื่อยล้าโดยยอมรับว่าที่ผ่านมาเจอความกดดันจากทีมระดับโลกแต่ก็ต้องขอบคุณทีมที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ ทั้งนี้ในทีมยังไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บพร้อมขอให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเชียร์ทีมนักกีฬาในการแข่งขันไฟนอลรอบสุดท้ายเราต้องเน้นเรื่องของการฟิตร่างกายก่อนอันดับแรกและก็เตรียมการวางแผนการเล่นให้ดี เพราะตุรกีเป็นทีมที่ดีคะแนนเขาอยู่อันดับต้นๆ ขณะที่กัปตันชมพู่หรือนางสาวพันธ์เกิดปราดกล่าวว่าตนเองรู้สึกดีใจที่ได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเพราะเกินคาดแต่ก็ยอมรับว่าแอบหวังอยู่ลึกๆว่าจะประสบความสำเร็จส่วนความรู้สึกที่ได้ขึ้นแท่นเป็นมือเซตอันดับหนึ่งของก็รู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเอง ตอนแรกก็ไม่เชื่อที่แฟนคลับแท็กมา ว่าจริงหรือเปล่าแต่พอทางครอบครัวบอกว่าเข้าไปดูในเว็บแล้ว ตนเองก็รู้สึกเฮ้ยจริงเหรอดีใจดีใจมากๆและก็ภูมิใจในตัวเองมากๆสำหรับทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังจากกลับมาถึงประเทศไทยทางโค้ชจะปล่อยให้กลับไปพักผ่อนที่บ้านหนึ่งคืนจากนั้นจะเรียกกลับมาเก็บตัวเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬากกท ก่อนจะเดินทางกลับไปยังประเทศตุรกีเพื่อทำการแข่งขันในรอบสุดท้ายในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่จะเจอกับทีมเจ้าภาพอย่างตุรกีต่อไป ขอบคุณข้อมูลจากรายการข่าวเย็นช่องวัน